เฮ้ย เบื่อจัง เอ๊ะ เข้า Facebook ดีกว่า เออ รอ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 อะ เอ้ย ใครวะเนี่ย ถ้าอยากแอ๊บแบ๊วต้องทำปากจู๋ แต่ถ้าอยากบอก I love you ต้องทำปากยังไง ไม่ต้อง เฮ้ย แกไม่ต้องมาเนียนเลย ไอ้นุ้ยต้องบอกเหรอว่า ถ้าหลงอะไรวะ จำไม่ได้ ช่างบ้ามันเถอะ อ๋อ สั่งเพิ่มอีกหนึ่งถุง เฮ้ย พี่ช้างผมอยากกินบ้าง อ๋อ นั่นไม่รู้อะไร ใครรู้ก็บอกบ้าง Angel White the Shotgun เอาน้องฟ้าต้องใช้คาถาดิ อ๋อ เพลง เบียร์สาวเหย อู้ ใครสั่งวะเนี่ย โล่งว่าอะไรเต็มรถขนาดนั้น Say magic Fed Say Majan Grand Friend Say first day Ha Para Making Lesson a course sign Monday มันเกี่ยวกันด้วยวะ ไอเจ แกนี่เอง นั่งรถไฟเหรอ เดี๋ยวเพิ่งดูช่างมันเถอะ ครูอะไรคะสะเดาพบสบาย้อย20 ปี ตอนนี้เสมอ1-1ค่ะ มันมาก ตัวเนี้ยดูหน่อยดิ มัน แต่มีเวลาในการอัด หาเกมได้เท่านั้นเลย I miss you มันเกี่ยวอะไรกับตู โอ้ลูกเห็บดีเนาะ ไม่ดีเลย แล้ววันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ